สวัสดีครับทุกท่านผมโรจน์มิลาครับ วันนี้ครับต้องบอกว่าข่าวดีสำหรับใครที่ใช้รถ Benz CLS นะครับ โดยเฉพาะนี่ครับวันนี้เรามีรถ Benz CLS 53 AMG ตัวนี้ตัวแรงนะครับ ใครที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่แล้วเนี่ย พบว่าคุณภาพเสียงเนี่ยยังไม่สุดนะครับคันนี้เนี่ยมาดูกัน ต้องบอกว่ารถ 53 ตัวนี้เนี่ยเป็นรถที่ full spec เลยนะครับ คันนี้มานี่ไม่ว่าจะเป็นระบบภายใน ระบบเครื่องเสียงเนี่ยเป็น Burmester มาแล้ว ประตูหน้า ประตูหลังเห็นไหมครับ Burmester มา แต่ว่า ใครฟังแล้วเนี่ยพบว่ามันยังไม่สุดนี่คือข่าวดี เพราะว่าเรามี solution ครับ อันนี้ก็คือชุดลำโพง Ground Zero ตรงรุ่นเบนซ์ครับ เป็นของเยอรมันครับ ชุดนี้จะเปลี่ยนแทนลำโพงทั้งหมด 10 ตัวนะครับ คู่หน้า นี่ครับเป็นเหล็กหล่ออย่างดีครับ tweeter ทุกอย่างจะเข้าช่องหมดนะครับ ไฮไลท์ของมันคือ sub ครับทุกท่าน นี่ครับ Subwoofer ของมันนี่คือเป็น sub 8 นิ้วเลยครับ แล้วสำคัญมากครับว่า มันต้องเป็น sub ซ้ายและขวานะครับ เพราะว่า ตัวฐานมันจะไม่เหมือนกันนะครับ อย่าใส่ผิดเลยครับ เพราะว่าช่องจะเป็นช่องซ้ายแล้วช่องขวา แล้วดู sub ของมันครับตัวนี้ ข้างในเนี่ยเป็นวัสดุแบบพิเศษครับ เป็นกรวยแบบ poly แล้วก็เป็นการถักด้วย แม่เหล็กนีโอไดเมียมเลยครับ แล้วที่สำคัญผมบอกทุกคนเลยครับว่า เพียงแค่เปลี่ยนลำโพงตัวนี้เข้าช่องเดิมครับ ระบบไม่หลุดประกันแน่นอน เพราะทุกอย่างเป็นปลั๊กเดิมนะครับ แบบนี้ นะครับถึงเวลาใส่ที่ปลั๊กเดิมโพะเข้าไปเลย แต่เสียงดีขึ้นแน่นอนไม่ว่าจะเป็นกลางแหลมที่โปร่งสะอาดรายละเอียดดีขึ้น เบสหนักและลึกขึ้นครับ เดี๋ยวไปดูครับว่าเราเปลี่ยนเสร็จแล้วตอนเปลี่ยนเป็นยังไงครับ แล้ว Benz CLS คันนี้ครับ เรามาดูตรงช่วง tweeter นี่ครับเราถอด tweeter เดิมออกมาครับ ของ Burmester นะครับ แล้วก็เราก็ใส่ tweeter Ground Zero เข้าไป สังเกตเห็นว่าวัสดุที่ใช้หน้าโดมเนี่ย คุณภาพต่างกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นโดมแบบ soft dome ที่ Hi End สำหรับลำโพงบ้านแพงๆเลยครับ ตัวนี้แล้วก็เราก็จะเข้าช่องเดิมแบบนี้นะครับ เห็นไหมจะเข้าได้พอดีเลย ทุกท่านครับแล้วนี่ก็คือเสียงกลางที่ เราเข้าแทนที่เดิม นะครับ แล้วผมก็ยังเป็นห่วงอยากให้มันสนิทจริงๆในเนื้อแผง ผมก็เลยเสริมฟองน้ำอีกครับ เพื่อให้เวลาปิดแผงเข้าไปแล้วเนี่ยสนิทแนบแน่นแล้วเหมือนกับเป็นตู้ลำโพงนะครับ อันนี้คือรายละเอียดสำคัญที่บางทีคนไม่เข้าใจในการติดลำโพงตรงรุ่นแล้วนะครับ มองข้ามเรื่องนี้ไป นะครับ อันนี้ติดตั้งแล้วเนี่ยลำโพงต้องมีตู้ เมื่อมีตู้แล้วคุณภาพเสียงเนี่ยดีขึ้นแน่นอน เราทำตรงนี้ให้เหมือนกับในรถเป็นตู้ของลำโพง นะครับ แล้วในส่วนของ Subwoofer ครับ อย่างที่ให้ดูในคลิปครับ ก็จะเปลี่ยนแทนที่เดิมไปเลย นะครับ แล้วเดี๋ยวคันนี้ติดตั้งเสร็จปุ๊บเนี่ย มาดูกันครับว่าหลังจากเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยจะดีกว่าชุด Burmester ขนาดไหนนะครับ โอเคทุกท่านครับ ตอนนี้รถ CLS คันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ หลังจากติด Ground Zero ทุกอย่างเข้าช่องไปหมดแล้วนะครับ ก็เดิมๆไม่มีอะไรเลย แต่ว่าตอนนี้เนี่ยที่ผมฟังดูแล้วเนี่ยเสียงเนี่ย ดีขึ้นเยอะจริงๆครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเบสลึกขึ้นด้วยนะครับ มาลองฟังเพลงที่เป็นแนวเบสหนักๆดูนะครับ นี่ก็คือคุณภาพเสียงในรถ Benz CLS กับชุดลำโพงตรงรุ่น Ground Zero ครับ ดูคลื่นเบสครับ คลื่นเบสความลึกเนี่ยสะเทือนไปทั้งรถเลยครับ ตอบโจทย์ความสะใจแน่นอนอันนี้ โอเค แล้วอีกสักเพลงครับ เป็นเพลงเทสเสียงเหมือนเดิม ของผมนะครับ มาฟังมิติเวทีเสียงกัน นี่ครับ บรรยากาศของห้องจัดเลี้ยงครับ เปียโน
朋友越来越多，
นักร้องครับอยู่
但是寂寞
ตรงกลางแถวนี้เลย
并不因此而少一点。屋子里如果没有朋友来，就感觉自己好像孤零零的站在十字路口一样。窗外车水马龙，我的朋友们想必也在里面穿梭不息吧。当然，寂寞并不代表空虚。在某些时候，避免不了的寂寞，可以让自己赤裸裸的面对自己。
想一想，我曾经获得了什么，失去了什么，
เป็นไงครับทุกท่านหลังจากที่ได้ฟัง
正在。
เสียงที่เราได้อัดให้ฟังในนี้แล้วครับ ก็อย่างที่ผมบอกครับว่า เพียงแค่เปลี่ยนลำโพงครับ system นี้จริงๆรถรุ่นนี้ผมว่าเขาให้ลูกเล่นของ Audio มาดีพอสมควรแล้ว นะครับเราแค่อัปเกรดลำโพงครับเพราะอย่างที่เห็นลำโพงเดิมเนี่ย มันก็มีคุณภาพจำกัดระดับหนึ่งพอเปลี่ยนเป็นตัวนี้ที่เขาดีไซน์มาเพื่อให้ดีขึ้นนะครับ ผมมองว่า อันหนึ่งที่ได้รู้สึกเลยนะครับคือบรรยากาศของเสียงเวทีที่กว้างขึ้นแล้วก็ เขาเรียกว่าชิ้นดนตรีอย่างเช่นเสียงเปียโนนะครับเสียง เครื่องเคาะนะครับที่มีหางเสียงมากขึ้นนะครับในรถคันนี้ สำหรับผมเนี่ยผมเชื่อว่าใครที่ขับรถระดับนี้แล้วเพียงแค่เปลี่ยนเท่านี้นะครับ ก็ได้ความสุขมากขึ้นอีกเยอะเลยครับ คุ้มค่าครับผมถือว่าแบบนั้นนะครับเพราะว่าเป็นผมก็ไม่อยากจะติดอะไรเยอะแยะแน่นอนครับรถขนาดนี้ข้างในสวยงาม ถือว่าเป็น solution ที่ดีเลยครับสำหรับใครที่ใช้รถเบนซ์รุ่นนี้อยู่และที่สำคัญครับ รถคันนี้นะครับเราจะเอาไปโชว์ที่งาน Motor Expo ที่จะถึงนี้ครับในวันที่ 1-13 นะครับ ไปดูได้ครับที่บูธมิลาดครับ Hall F01 ครับลองไปฟังดูได้ครับโอเคครับวันนี้ขอขอบคุณที่รับชมคลิปนี้มาถึงตรงนี้ครับ ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีนะครับทุกท่าน